สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ ช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ รวมถึงตารางคะแนนนะครับ ล่าสุดในแต่ละลีก แต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก การท่าเรือ เอฟ ซี เสมอเมืองทองยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายทรูแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง และประจวบ เอฟ ซี ชนะอุทัยธานี เอฟ ซี สาม ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่ง แบงคอกยูไนเต็ด สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก้า นัด ยี่สิบสาม แต้ม สาม การท่าเรือ เอฟ ซี สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม สี่ บี จี ปทุม สิบ นัด สิบแปด แต้ม ห้า ประจวบ สิบเอ็ด นัด สิบหก แต้ม หก สุโขทัย สิบเอ็ด นัด สิบหก แต้ม เจ็ด ราชบุรี เอฟ ซี สิบเอ็ด นัด สิบห้า แต้ม แปด อุทัยธานี เอฟ ซี สิบเอ็ด นัด สิบห้า แต้ม เก้า เมืองทอง เก้า นัด สิบสี่ แต้ม สิบ นครราชสีมา สิบเอ็ด นัด สิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด ลำพูนวอริเออร์ สิบเอ็ด นัด สิบสอง แต้ม สิบสอง หนองบัวพิชยะ สิบเอ็ด นัด สิบสอง แต้ม สิบสาม ระยอง สิบเอ็ด นัด แปด แต้ม สิบสี่ ขอนแก่นยูไนเต็ด สิบเอ็ด นัด เจ็ด แต้ม สิบห้า เชียงรายยูไนเต็ด เก้า นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่ สิบหก นครปฐม สิบ นัด ห้า แต้ม ผลฟุตบอลไทยลีก สอง พลังการ เอฟ ซี ชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แพร่ยูไนเต็ดชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สี่ ประตูต่อ สอง อยุธยายูไนเต็ดเสมอนครศรียูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง และมหาสารคาม เอส บี ที ชนะชัยนาทฮอร์นบิล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ คริสตัลพาเลซชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เชลซีชนะนิวคาสเซิล สอง ประตูต่อ หนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ หนึ่ง และอาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ เก้า นัด ยี่สิบสาม แต้ม สอง ลิเวอร์พูล เก้า นัด ยี่สิบสอง แต้ม สาม อาร์เซนอล เก้า นัด สิบแปด แต้ม สี่ แอสตันวิลล่า เก้า นัด สิบแปด แต้ม ห้า เชลซี เก้า นัด สิบเจ็ด แต้ม หก ไบรตัน เก้า นัด สิบหก แต้ม เจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ เก้า นัด สิบหก แต้ม แปด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เก้า นัด สิบสาม แต้ม เก้า เบรนท์ฟอร์ด เก้า นัด สิบสาม แต้ม สิบ ฟูลแลม เก้า นัด สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด บอร์นมัธ เก้า นัด สิบสอง แต้ม สิบสอง นิวคาสเซิล เก้า นัด สิบสอง แต้ม สิบสาม เวสต์แฮม เก้า นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก้า นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบห้า เลสเตอร์ เก้า นัด เก้า แต้ม สิบหก เอเวอร์ตัน เก้า นัด เก้า แต้ม สิบเจ็ด คริสตัลพาเลซ เก้า นัด หก แต้ม สิบแปด อิปสวิช เก้า นัด สี่ แต้ม สิบเก้า วูฟแฮมตัน เก้า นัด สอง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตัน เก้า นัด หนึ่ง แต้ม ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน โบคุมพ่ายบาเยิร์นมิวนิกศูนย์ประตูต่อห้า ยูนิโอนเบอร์ลินเสมอไอทักแฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และไฮเดนไฮม์เสมอฮอฟเฟนไฮม์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกแปดนัดยี่สิบแต้ม สอง อาร์เบไลซิกแปดนัดยี่สิบแต้ม สาม ไบเออร์ลูคูเซ่นแปดนัดสิบห้าแต้ม สี่ ยูนิโอนเบอร์ลินแปดนัดสิบห้าแต้ม ห้าไฟบวกแปดนัดสิบห้าแต้ม หก ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตแปดนัดสิบสี่แต้ม เจ็ด โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แปดนัดสิบสามแต้ม แปด สตุตการ์ดแปดนัดสิบสองแต้ม เก้า แวร์เดอร์เบเมนแปดนัดสิบสองแต้ม สิบ ไฮเดนไฮม์แปดนัดสิบแต้ม สิบเอ็ด กัตบักแปดนัดสิบแต้ม สิบสอง เอาบวกแปดนัดสิบแต้ม สิบสาม ไมล์แปดนัดเก้าแต้ม สิบสี่ วอฟบวกแปดนัดแปดแต้ม สิบห้า ฮอฟเฟนไฮม์แปดนัดแปดแต้ม สิบหก ซังเปาลีแปดนัดห้าแต้ม สิบเจ็ด โฮเทนคิวแปดนัดสองแต้ม และอันดับที่สิบแปด โบคุมแปดนัดหนึ่งแต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เลกาเนสชนะเซลตาบิโก้สามประตูต่อศูนย์ เคตาเฟ่เสมอบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรอัลเบติสชนะแอตเลติโกมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ และเรอัลโซซิดัดพ่ายโอซาซูน่าศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ปาม่าเสมอเอมโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มอนซาเสมอเวเนเซียสองประตูต่อสอง ลาซิโอชนะเจนัวสามประตูต่อศูนย์ อินเตอร์มิลานเสมอยูเวนตุสสี่ประตูต่อสี่ และฟิออเรนติน่าชนะโรม่าห้าประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อันดับหนึ่งนาโปลีเก้านัดยี่สิบสองแต้ม สองอินเตอร์มิลานเก้านัดสิบแปดแต้ม สามยูเวนตุสเก้านัดสิบเจ็ดแต้ม สี่ฟิออเรนติน่าเก้านัดสิบหกแต้ม ห้าอตาลันตาเก้านัดสิบหกแต้ม หกลาซิโอเก้านัดสิบหกแต้ม เจ็ดอูเรเซ่เก้านัดสิบหกแต้ม แปดเอซีมิลานแปดนัดสิบสี่แต้ม เก้านัดโตริโน่เก้านัดสิบสี่แต้ม สิบเอมโปลีเก้านัดสิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดโรม่าเก้านัดสิบแต้ม สิบสองโบโลญญาแปดนัดเก้าแต้ม สิบสามโคโม่เก้านัดเก้าแต้ม สิบสี่กายาลีเก้านัดเก้าแต้ม สิบห้าเวโรนาเก้านัดเก้าแต้ม สิบหกมอนซ่าเก้านัดแปดแต้ม สิบเจ็ดปาม่าเก้านัดแปดแต้ม สิบแปดเจนัวเก้านัดหกแต้ม สิบเก้าเวเนเซียเก้านัดห้าแต้ม และอันดับที่ยี่สิบเลเช่เก้านัดห้าแต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกลียงเสมอโอแซสองประตูต่อสอง นีชนะโมนาโกสองประตูต่อหนึ่ง สตาร์บุกชนะน้องสามประตูต่อหนึ่ง มงปริเย่พ่ายตูลูสศูนย์ประตูต่อสาม และโอลิมปิกมักเซยพ่ายกับด้านปารีสแซงต์แชร์แมงศูนย์ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงเก้านัดยี่สิบสามแต้ม สองโมนาโกเก้านัดยี่สิบแต้ม สามมักเซเก้านัดสิบเจ็ดแต้ม สี่ลิวเก้านัดสิบเจ็ดแต้ม ห้าลองเก้านัดสิบสี่แต้ม หกแรงเก้านัดสิบสี่แต้ม เจ็ดลียงเก้านัดสิบสี่แต้ม แปดนีสเก้านัดสิบสามแต้ม เก้าสตาร์บุกเก้านัดสิบสามแต้ม สิบแบทเก้านัดสิบสามแต้ม สิบเอ็ดแลนเก้านัดสิบเอ็ดแต้ม สิบสองน้องครับเก้านัดสิบแต้ม สิบสามโอแซเก้านัดสิบแต้ม สิบสี่ตูรูสเก้านัดเก้าแต้ม สิบห้าองเช่เก้านัดเจ็ดแต้ม สิบหกแซงเอเตียนเก้านัดเจ็ดแต้ม สิบเจ็ดเลออาฟเก้านัดหกแต้ม และอันดับที่สิบแปดมงปริเย่เก้านัดสี่แต้ม ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทักพ่ายเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมศูนย์ประตูต่อสอง ทเวนเต้ชนะเฮลิเคิลห้าประตูต่อศูนย์ อาแจกอัมสเตอร์ดัมชนะวิลเลียมทเวหนึ่งประตูต่อศูนย์ และเอแซดอักมาเสมอโกเฮดอีเกิลสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ นอริชซิตี้เสมอมิดเดิลสโบรสามประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมัน ไอทักบางชวายเสมอพอยเซนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มักเดนบวกพ่ายฮันโนเวอร์ศูนย์ประตูต่อสาม และดามสตัดเสมออูมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี โฟเซโนเน่เสมอปีซ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซามโดเรียชนะมอนโตวาหนึ่งประตูต่อศูนย์ และคาตาซาโลชนะชูติโรสสามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ฮีเบอร์เนียนเสมอฮาร์ตออฟเทเลียนหนึ่งประตูต่อหนึ่ง กาดโกเรนเจอร์ชนะเซนต์เมเรนสองประตูต่อหนึ่ง และมาเทอร์เวลพ่ายกาดโกเซลติกศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน มาลาก้าชนะเออีบาหนึ่งประตูต่อศูนย์ เดบาติโมลาโครุญญาพ่ายลาซิ่งซานันเดหนึ่งประตูต่อสอง เอลเช่ชนะปูกอสหนึ่งประตูต่อศูนย์ อาบาเซนเต้เสมอสปอร์ติ้งคีกอนสามประตูต่อสาม โอเอสกาเสมออามาเรียสองประตูต่อสอง และกานาดาพ่ายกับด้านเลมันเต้หนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพของญี่ปุ่น โยโกฮาม่าเอฟมารินอสพ่ายกัมบะโอซาก้าสองประตูต่อสาม และวิเซลโกเบชนะเกียวโตแซงก้าสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก บอนบี้เสมอ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนศูนย์ประตูต่อศูนย์ เวลเล่ชนะลิงบี้สองประตูต่อศูนย์ วีบอกชนะซอนเดอร์ยีเคสี่ประตูต่อสอง และมิเทแลนด์ชนะอาฮุนสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน เอ ไอ เค โซนาชนะเอสบอกสองประตูต่อหนึ่ง วานาโมพ่ายนอร์ทโคปิงหนึ่งประตูต่อสอง และฮังเคนพ่ายฮามสตัดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี กาเซงแตบชนะคอนยาสเปอร์ สามประตูต่อหนึ่ง อารัญญาสเปอร์พ่ายอัตตันยาสเปอร์ หนึ่งประตูต่อสอง และเฟเนบาเช่ชนะบอสลุม เอฟ เค สองประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์ ฮาคามชนะคริสเตียนซุน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลีสตอมชนะออส สามประตูต่อศูนย์ ซานเดยอสชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่ง ชาร์ปสบ็อกพ่ายไวกิ้ง หนึ่งประตูต่อสอง อัลเกซุนพ่ายโมน ศูนย์ประตูต่อสาม และบานชนะทอมโซ่ สี่ประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกท่าน นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ถ้าชอบในคลิปนี้ ฝากทุกท่านกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา modsunk channel จะได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ